เข้าเกมสี่โมงเอ้ยดูแต่ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จัดกล้องแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ใช่กล้องหรอกบอกผิด โอ้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็มาเล่นเกม Roblox กับป้าเดี่ยว นี่ ป้าแกอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราไม่ได้เล่นในเว็บนะ ถ้าพวกเธอเข้าใจผิดก็เข้าใจ โอเค เจดีเอามีอะไรจะพูดก่อน สั่งเสียไหมหรือจะเขียนพินัยกรรมไว้ดี
ว่าอ่านนี่เสียงหายไป
ฮะ
เหมือนเสียง
เจไม่ได้ยินเหรอ ปิดไมค์แป๊บหนึ่ง เปิดคลิปก่อน
อย่าง
เปิดคลิป
แล้ว
อืม เออ โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น map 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 โอเคทุกคนเราก็จะมาเล่น map เฮ้ยอยากนอนเนี่ยว่าแต่ตั้งใจว่าถ่ายคลิป
อยากนอนตอนบ่ายสามไอเวร
ไม่ได้
ได้
ได้
มี Robux เหลือแค่ร้อย
มีสิ
พอหน่อย
มี แต่ว่าเป็นเลขหนึ่งนะ
ส่ง Robux ทั้งหมดที่มึงมีมา
แน่จริงเหรอ เอ้ย แน่ใจเหรอว่าจะให้ส่งอ่ะ แน่ใจแล้วนะ ตอนนี้เขาก็สำลักน้ำตาย
โอ้ย
ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้เล่น นี่ Robux ที่เรามีทั้งหมด ไม่เคยใช้เลย นี่
กูว่าไม่ถึงสิบ
ทำไมรู้ รู้ได้ไง
ไม่รู้เลยใครจะไปรู้หรอไม่รู้ไม่รู้ไม่มีใครรู้เห็นอะไรทั้งนั้น
อีเอา เออ แมปอะไร
ไม่รู้
เอส ซี พี
แต่กูจะมาเล่นโบแกเวท
เอา ฮ่า ช้าไม่ยัง โอเคทุกคน แล้วก็มาเล่นแมป เออ วันนี้เราก็มาเล่นแมป มันเป็นบ้านนะทุกคน ก็มีบ้าน มีรถ มีเรือน มีเรือดำน้ำ มีถนน
ฮ่าฮ่าเด็กกระจอก
มีสระว่ายน้ำ
ไม่มึงต้องเติมก่อน
อะไร
มึงถึงจะมีสามว่ายน้ำ
ไม่ใช่ใจเย็น พูดไง อธิบายว่ามันมีอีหยังแน่ เอ๊ะ
มานี่เดี๋ยวพามาเล่นเกมเกมหนึ่งที่มันสนุกโคตร
เจ็บ โอ้จริงเหรอจริงเหรอ ป้าแกจะพาไปเล่นแบบ พาครัวใช่ไหมล่ะ
แมปที่ มึงจะต้องตาย
เฮ้ยมันต้องแบบ
ถ้าไม่ ก็จะไม่ผ่าน
มันต้องเป็นแบบแบบโบยความผิดให้กันแน่นอนทุกคน
ไม่เอาปืนจ่อหัวยิงเลย
อ๋อแมปนี้อยู่ในความมืดมิดใช่ไหม
ใช่กูอยู่ในดิส
โอ้ my god ทุกคนเราฉลาด
ของแบบนี้
ทุกคนกดไลค์ให้เราด้วย
เพราะแบบนี้แม่งโดนแบนบ่อยมาก
ถ้าทุกคนคิดว่าเราฉลาดมากกดไลค์ให้เรา ถ้าทุกคน
เข้ามาเดี๋ยวนี้
ถ้าทุกคนคิดว่าเราฉลถ้าทุกคนคิดว่าเราไม่ฉลาดให้กดไลค์
จะเริ่มอะไรอีกห้าวิ
อย่าเพิ่งโอ้ โอเค
ศูนย์แล้วเริ่มแล้ว
ไม่ ไม่ยาก
ฮ่าฮ่าเข้ามาช้า
ทุกคน
เห็นลูกน็อตเปล่า
เราไม่รู้ว่าเราจะมีเมาส์ไว้เพื่ออะไร เมาส์พัง
เห็นลูกน็อตเปล่า
อุ้ยทุกคน
เห็นรูป
มีแต่ตัวเงินตัวทองอ่ะ
เห็น เห็นรูปน็อตเปล่า
เฮ้ย ฉันเป็นอะไรฉันเป็นอะไร ฉันเป็นอะไรฉันเป็นคน
เห็นรูปน็อตเปล่า
ไม่เห็น โอ้ยแม่นี้ความมืด
อยู่ข้างๆโต๊ะที่พิมพ์น่ะ
อ๋อ
ข้างบน กดเข้าไปเปิดให้เป็นสีเขียวต้องเกาะ ทุกอัน
ฉันไม่เห็น โอ้ยอย่างอ่ะ โอเคทุกคนในฐานะที่ ไม่เคยเล่น ขอเดาและขอยืนอยู่กับเพื่อนกันแค่สามคน เฮ้ยทุกคนมันยืนทำไมอ่ะ
บอกให้มึงเปิด
เปิดไม่เป็นเปิดไม่เป็นมันยังโหลดภาพไม่เสร็จอยู่
เปิดทั้งหมด
เน็ตก็จะอุ้ยนี่ไงเพื่อนมาแล้วเพื่อน เฮ้ยลำโพงนี่
เห็นลูกน็อตเปล่า
ไม่เห็น
ลูกน็อตข้างๆข้างๆที่พิมพ์อะ
ข้างๆที่พิมพ์ไหนวะ รูป
ข้างบน
อันไหนนี่เหรอ เปิดเป็นสีเขียวให้หมด ไอ้
ใช่
ทุกคนเราเปิดแล้ว เราเปิดหมดแล้วนะ แล้วมันก็เกิดเวรนี่ขึ้นมา อ้าย
ใช่กูตาย
Oh my gosh What is this เลือดดำด้วยนะ คอขาด แต่ดูไปแล้วก็น่าจะหัวแตกมากกว่าคอขาด หัวระเบิด เฮ้ยทุกคนมันยิงกัน Oh my god
ใช่เพราะเกมนี้แม่งเดินสัตว์
ว้า ว เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ฮะเฮ้ยไอ้นั่นมันสยองขวัญมาก เขามันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา มีเพื่อนเขามาเพื่อนคนนี้เขาน่าเกลียด แม่งคือได้
มึงเปิดทุกอันจริงเปล่าเนี่ย
เปิดทุกอันจริงๆ ทุกอันจริงๆโอ้ยสะดุ้งโอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ สุเล่นกันได้จังเดียวกูตกใจ
กูก็บอกแล้ว ถ้าไม่ตายเกมก็ไม่จบ
อ้าว จริงเหรอ
ต้องมีผู้เสียสละ
กูจะออกจากเกมตอนนี้ ฆ่าตัวตายได้ไหม ไม่ได้
อย่า อย่า
มันฆ่าไม่ได้
อย่า สามวิ
เอ๊ะเอ๊ะ
กูได้นั่งอยู่ข้างมึงก่อน
Oh my god Oh my god โอ้กูตายโอ้กูไม่อยากตาย แล้วต่อไปก็คือเจ๊ดิ เจ๊เดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊ต้องเสียสละ Oh my god มันทำยังไงอะ
มันจะสุ่มว่าใครต้องตาย จากลูกกระสุนพวกนี้
แล้วมันทำยังไงอะ
กดดิ มันจะมีสองปุ่ม ปุ่มยิงกับปุ่มหมุน ปุ่มแรกเป็นปุ่มยิง ปุ่มแรกปุ่มที่สองเป็นปุ่มหมุน
โอเค เอา โอ้ฉันไม่ต่อ โอ้ย เอาไปสิ
มันจะสุ่มว่าใครต้องตาย จากลูกกระสุนที่อยู่ข้างในปืน
เฮ้ย อีนี่มันทำสมองมันฉันมันต้องตาย โอ้ยไอ้นี่มันรวยมากให้มันตาย เฮ้ยเฮ้ย เหี้ย ฉันตกใจ เลือดสาดแล้วคือฉันไม่ได้นั่งตรงนั้นด้วยมันก็ดีนะ ก็คือ เอ่อสรุปกดกดปุ่มไหน ตอนนี้โอ๊ย เออมันตายหงตายหายกันหมดแล้วต่อไปก็คือฉัน กดยังไงอะ
กลัวอะไรนักหนา
ดีใจ
กูตายมายี่สิบแปดรอบแล้ว
โอ้ my god ได้ ดีใจ เอ้ย นี่มึงกอบลงผมกูมึงก็ว่าตาย
มึงอย่าพูดตัวของฟรีมาใส่
หวาย โอ๊ย หมวกเจ๊งเป็นของฟรีเลย หมวกที่เจ๊ใส่ฉันก็มี โอ
ก็กลัวมาใส่
้
ก็กูมาใส่กับโอ้กระต่ายไง
ไปตายแล้ว กูว่า
ตายก็มึงอ่ะ ไม่มี
อ้าวเย้
ชีวิตมานะ
เหี้ยสุดกูเปื้อน ตาย อุ้ยควาย เจ๊ คือกูต้องตายใช่ไหมวะ กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตายวะ
มึงไม่ตกหลุมเลยเนี่ยนะ
ไม่กด เรื่องอะไรฉันจะกด ไม่ตายหรอก กดหุ่นกดว่าเป็นเด้อ โอ๊ย
ฮ่าฮ่า
โอเคกูไม่ตายหรอก วายวายตายตาย อ้าว ถ้าแม่งบ่ตายอ่ะ หรือกูกดว่าเป็นเด้ออีหมา
มึงทีนี้มึงต้องวัดดวงแล้วว่าใครจะ
Oh my god
เพราะมึงต้องยิงกัน
กูไม่ตายเจ๊กูไม่ตาย ตายแน่ชุดชมพู เฮ้ย ไม่ตายเลย เชี่ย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  โอ้กินหนัก แค่ เชี่ยเสียงไหม ปวดขี้โอ้ โอ้ my god เฮ้ยกูรอด กูไม่ตาย กูไม่ตายเนี่ย หมายความว่าไง หมายความว่าไงอ่ะ
เข้ามาเล่นครั้งแรกมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ครั้งหลังๆมันเล่นหนัก
เฮ้ย เฮ้ย แซ
กูก็เลยบักกัน
เจ๊ เจ๊อยู่ไหนอ่ะ
อะ
เจ๊อยู่ไหนอ่ะ
บักกูเลยออกเข้าใหม่
อีกสิบสี่วิ กูต้องเล่นเก็บซุปเป็ดนี่มันบอกบักหัวหลานเนี่ย โอ้เจ๊เข้ามาแล้ว
ก็กู บักไงกูเลยออก
โอเคทุกคนเราขอต่อ อี พี สอง